ที่อีกบ่นับ
ที่นี่
นับลง
บ่นับเพราะว่าบ่มีนับ
เซียนเตี้ยนะคะเซียนเตี้ยขอนแก่นแม่นมากนะคะ ถูกจนว่าได้ซื้อบ้านสามหลัง แม่นอีหลีบ่เซียน
ครับผม
น่ะ
ค่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้แม่นสม
ซื้อบ้านได้สามหลัง
แม่นสมคำล่ำลืออีหลี
ว่าล่ะ ที่นี่ว่าไล่ใส่เลยบ่ครับที่
ที่ที่นี่บ่ไล่ใส่ครับผม ที่นี่ตั้งหากเด้อ
โอ้ย
ครับ ที่นี่ต่างหาก
บ้านคือบ้านที่คือที่เนาะ
บ้านคือบ้านครับ ที่คือที่เพราะว่าบ้านกับที่เป็นคนละอย่าง
บ้านนี่หลังละราคาหลายปานใดเนาะเซียน
ครับผม
หลังละจักล้าน
มันก็ล้านห้าเนี่ยนะครับ มันเป็นไอ้อ่า ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์สองหลังแล้วก็บ้านเดี่ยวหลังหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับผม บ้านเดี่ยวเนี่ยประมาณ อ่า มันอยู่ในหมู่บ้านเนาะสองล้านกว่าบาท
จ้า
ถือจนได้ซื้อบ้านเนาะพี่น้อง
ครับผม
ได้ซื้อบ้าน
เนาะ
ครับผม
ย้อนถือเลขนี่บ่เซียน
แม่นครับผม
ป๊าดพี่น้อง
ย้อนถูกเลข
อ่ะ
หมู่เจ้า
ลืมสวัสดีไหม สวัสดีกันเด้อเซียนสวัสดีคั
เอาสวัสดีคร บผมสวัสดี่
สวัสดีคร
ะ
ครับผม
ับสวัสดีครับเซียนเซียน
เตี้ย
ครับผม
เตี้ย
อืม
เซียนเตี้ยนะคะเอฟซี
มื้อนี้ขอบ้านนำจักหลังนี่เด้อเซียน
ครับ เอาไปเลยครับผม
อยากได้บ้านบ่พี่
สวัสดีค่ะอยากได้บ้าน
อยากได้บ้าน
เนาะ
อืมแม่น
เจ๊ตังก็อยากได้อีกจักหลังอยู่ หลังเก่ามันจะคือปวกกินไหม
บ่
แม่น
เอ้านี่เด้น้ำเซียนเตี้ยนี่เด้
ป๊าดที่โถ่หลังเก่าปลวกกินบ่ครับ
อืม มันปวกมันกินแล้วแม่
อืม
นี่
เซียน
ขอบ้านในเด้อเซียนเตี้ย
เอา
ถ้าแม่นว่าเฮาอยากได้บ้านหลังใหม่หรือว่าอยากรีโนเวทบ้านเฮาก็ต้องใช้เงินด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ใส่เงิน
นะคะ วันนี้สำหรับเอ่อสูตรที่ว่าจังใดก็พี่รัฐคันเฮาอยาก
อยากได้บ้าน
อยากได้โชคก่อนเนาะมัน
อ๋อ
ครับ
จักสิมีเงินเฮ็ดเรือนแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ครับผม การได้โชคมันก็มา มาหลายทางเนาะ
ค่ะ
มันก็มาหลายทางทั้งค้าขายแหน่
อืม
อ่าตัวเลขนี่ก็เป็นสูตร
อืม
สูตรที่ว่า อ่า พื้นฐานใช้มาหลายปีแล้วนะครับผม
จ้ะ
ค่ะ
ในสูตรนี้ก็เข้าแหน่หลุดแหน่ แต่ว่าส่วนมากก็เข้านะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อ่า เวลาซื้อเนี่ย มันก็แล้วแต่ดวงอีกแหละ
จ้ะ
นะครับผม ดวงจับถูกตัวมันก็ปังเลยนะครับผม
คนดวงดี
ครับ แม่นนะครับผม สำหรับนี่ก็เป็น เป็น เป็นแนวทางเนาะครับ เป็นสูตร
เป็นสูตร
เป็นสูตรเฮ็ดไว้ตลอดชีพนะครับผม
รับเฉพาะตัวเองบ่คะรึจั่งใด
ครับผม
อื
รับเฉพาะตัวเองนะครับผม
ม
เป็นสูตรที่ว่าใช้ อ่า
ใช้ตลอดชีพบ่
ครับซื้อลอตเตอรี่มาเรื่อยนะครับผม
อ๋อ
ในสูตรนี้นะครับ
เขาเอิ้นว่าสูตรนี้มีรางวัลเนาะเซียนเนาะ
แม่นนะครับผม
มีรางวัลจนได้บ้าน จนได้รถ ได้ที่ดิน
ครับ ครับ
นะคะ
งวดใดคันฝันหรือว่าเหมือนกับเลขลอยมานี่ก็สิใส่หลายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม บ่คันมันมาตรงกันนะครับผม แต่บางเที่ยก็ลอยมาก็มีนะครับ
อืม
มาเบิ่งใส่กันก็ซื้อก็ถูก
เลขลอยมานี่
นะครับ
เคยถูกบ่ค่ะ ได้จักโต
เคยถูกครับผม ส่วนมากสิมาสองตัวนะครับผม
อืม ลอยมาแค่สองตัวเท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
ครับสองตัวแค่นั้นนะครับผม งวดว่างหั้นก็ อ่า บ่ได้ซื้อแต่ว่าแฟน อ่า เพิ่นมากระซิบใส่หู
ค่ะ
เปลี่ยนกันเนาะ เพิ่นมากระซิบใส่หูก็เลยได้นะครับผม
โตใดคะงวดว่างหันเพิ่นให้
งวดว่างหั้นเพิ่นมากระซิบใส่หูเรา หกสี่
โตเดียวบ่
ตัวเดียว ครับผม
ป๊าด
ป๊าด
เจ๊แดงนะบ่
แม่นครับผม ครับ ก็เลย
เว้า เว้าเรื่องแต่ละงวดนี่
ซื้อไปเลย ตอนแรกซื้อให้
จ้ะ
เงินเบิดก็เลยซื้อให้แค่สองร้อย
ค่ะ
บัดนี้บ่หนำใจอีก เอาอีก <laughs> ซั่นว่า
เอาเท่าใดค่ะ ได้เท่าใดว่างหัน
เอาอีกห้าร้อยอีก
เอาไปเติมอีก
ครับผม
ตัวสี่หกเนี่ย
ครับโซสี่หกอีก
ห้าร้อยคูณห้าร้อยบ่
ก็เลยก็เลยได้อีกนะครับผมงวดต่อมา
จังเลยเนาะ
ครับ คือว่าเหมือนกับภูมิอยู่ อยู่บ้านไหมครับ
ค่ะ
คัน คันเพิ่นบ่มาหาเราก็มาหาผมจั่งซี้นะครับ
อืม
นอนซื่อๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ บางเทื่อมันก็เครื่องหลับเครื่องตื่นเหมือนกับมัน
ค่ะ
มันจะลอยมานะครับสำหรับผมนะ
คือโดยส่วนตัวนี่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับผู้ที่พะ
ครับ ครับ
เอ่อ มาเบิ่งฟังในคลิปก็คือ
ครับ
ให้ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเซียนเนาะ
แม่นครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
นะครับผม ก็เร็วๆนี้เพิ่นมากระซิบเรา แต่ว่าผมเลขบ่ลอยมา แต่ว่ามา มา มากระซิบแฟนนะครับผม
อื ม
มันก็เลยสิเป็นประมาณนี้
งวดนี้มากระซิบแล้วบ่ค่ะ
ก็ งวดนี้ยังบ่มาครับผม เพราะว่า อ่า การกระซิบว่าเลขลอยมานี่เนาะครับผม เราก็กำหนดบ่ได้ แล้ว
แล้วแต่เพิ่นบ่
แล้วแต่เพิ่นสิมานะครับผม อันนี้คือเป็นความเชื่อนะครับผม บางเทื่อเราก็นั่งสวดมนต์สวดหยังอยู่บางเทื่อก็มา
กระซิบนี่เป็นเสียงผู้หญิงรึผู้ชายค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเสียง เลาบอกแต่ว่าเสียงกระซิบซื่อๆนะครับผม
อืม
เพราะว่าเลามั่นใจเลาก็ใส่เลยจั่งซี้นะ
แต่ว่างวดนี้ยังบ่ได้เนาะ
ครับ ครับมื้อนี้ก็เลยได้มี อ่า ผลไม้มาช่วยเบิกทรัพย์นะครับผม หรืออาจจะเป็นภูมิอยู่นี่ก็ได้
เพราะว่ามามาบ่อยแม่นบ่ค่ะแล้วเคยมีโชคอยู่นี่พร้อม
นะครับ มาดูครับมาประจำนะครับผม แม่นครับผม เคยมาโชค มีโชคอยู่นี่
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลยได้นำดอกไม้กับพวงมาลัยมา
ไหว้ปู่
อ่า ไหว้ปู่นำ
ค่ะ
นะครับผม
บัดนี้งวดนี้นี่คือ เอ่อ เซียนเซียนกับอัน
ครับ
ขอว่าจั่งใดค่ะ ขอ ขอตัวใด คือว่าขออยากได้หยังพิเศษบ่จากปู่นี่แหมค่ะ
อ๋อ ก็ขอให้มีโชคมีลาภคือเก่านะครับ เพราะว่า อ่า สมมุติว่าเรามีโชคมีลาภตัวใดก็ได้ ให้ไปเข้าฝันหรือว่าไปกระซิบบอกนะครับผม
มื้อนี้นี่เอาสูตรไปก่อนบ่คะรึจั่งใด
ครับ มื้อนี้เอาสูตรไปก่อน
ตัวใดแหน่น้อค่ะ
แต่ แต่คันจั่งใดจั่งใดก็ให้เข้าสูตรนี่ล่ะ จะเป็น อ่า หกสี่สองครับ
หกสี่สองค่ะ
มีจักชุดครับเซียน
กับ สองชุดครับ สามตัวให้ไปสองชุดเนาะ
ครับสองตัวเหรอครับมีจักชุด
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม หกสี่ใช่อ๋อให้ไปเตะ
อ่ะ ตัวเลขนะคะของเซียนเตี้ยนะคะ
อันนี้ อันนี้สามตัวเป็นหกสี่สองกับหนึ่งเก้าเจ็ด
หกสี่สองหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับผม หกสี่สองกับหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
หกสี่สอง
ส่วนสองตัวนะก็จะไปที่ อ่า หกเจ็ดนะครับผม
มีจักคู่ค่ะสองตัว
เดี๋ยวจะให้จะให้ไปสักหาคู่กันแล้วกันเนาะ
อ่าครู
บ่ต้องเอาหลายดอก
ค่ะ
เอาเน้นๆแคนๆบ่ค่ะเซียน
นะครับผม เอาหกเจ็ดกับหนึ่งสี่
สองตัวหกเจ็ด
ครับสี่หนึ่งครับผม
หกเจ็ด
สี่หนึ่ง
กับสี่หนึ่ง
ครับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ครับผมแล้วก็อ่าหกหนึ่งครับผม
หกหนึ่ง
ครับผมแค่นั้นละเนาะครบหาไป
ยังค่ะ
สี่ครับ
สี่อีกหกหนึ่งสี่หกออกแล้วอ่าเป็นเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเอาเป็นเก้าสี่กันแล้วกันครับผม
เก้าสี่
ครับผมเก้าสี่อันนี้สดๆดูจากสูตรนะครับผมสูตรสูตรตลอดชีพเฮ็ดมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม
อืม
มีมีทุก <laughs>
ถอดชีพ
ครับผม
เน้นตัวใดคะเซียน
เน้นอยากเน้นอ่าถ้าจะเน้นก็เน้นหกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
หก
นะครับผม
หกเจ็ดเก้าเจ็ดสองชุดนะครับเนาะ
ครับ แต่ว่ามักมักหนึ่งสี่หนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ
สี่หนึ่ง
ครับผมสี่หนึ่งนี่คิดว่ามาลาง
อ่า
<laughs>
สำหรับแนวทางสามตัวครับ
สามตัวอันอันที่บอกเมื่อก็คือไอ้หกสี่สองกับหนึ่งเก้าเจ็ดครับผม
ครับ ครับ
ชุดสองคู่เลย
ครับผมอ๋อว่าเน้นบ่ครับ
ครับ
จ้า
เน้นเก้าเจ็ดเอ้หนึ่งเก้าเจ็ดครับผม
หนึ่งเก้าเจ็ด
ครับผม
จุดเน้นนะครับนอกจากได้วงกลม
ชุดเน้น
เอฟ ซี เพิ่นนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
แมนครับผม กับลองตามเบิ้งนะพี่น้องกับชุดนี้แต่ถ้ามีเสียงกระซิบกะรอติดตามนะครับผมสายฝนเฮงๆกับ
จ้า
ผมฟ้าสายฟ้าด้วยนะครับผม
เพิ่น
การติดตามแล้วก็ไปยังค่อยไปกระจายข่าวเนาะ
ส่วนมากเพิ่นมากระซิบทุกมืออยู่บ่ครับ
เพื่อว่าได้มา บ่ครับนานๆทีครับผม
นานๆที่
นานๆทีของเหมือนกับสิ่งมันเป็นอภินิหารเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมายามใด
ครับ
นะครับผมบางงวดก็มาบางงวดก็บ่มาจังซี่นะครับแต่ว่าคันเพิ่นมานี่ก็สิเป๊ะเด้
ค่ะ
แล้วเราไปลงพิมพ์
อืม
ครับ
อ่ะลงพิมพ์ลงพิมพ์
แล้วแล้วครับแล้วละ
เอาอัน
ทำเวลานิดนึงเนาะค่ะเนาะ
เอาอันคัดลายมืองามๆอ่ะนั่นละมัน
ครับ
ชัดเจนแล้วเนาะ
ค่อยหมาน
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวดูตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อชัดเจน
เจนพี่น้อง
เอฟซี นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลข
เซียนเตี้ย
ครับ
สูตรคิดคำนวณเนาะค่ะเซียน
สูตรคิดคำนวณแต่ว่าสี่หนึ่งนี่ย่านมากข้างล่างเลยครับผมมาตะลุม
อืม
นะครับผมสี่หนึ่ง
มาตะลุมมาตะลุมพี่น้อง
เซียนเตี้ย
ครับผม แต่ว่า
โพดคือโพด
ตัวตัวเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนี่
โอ้บ้านสามหลังถูก
มัก บน
ค่ะ
ชอบข้างบนนะครับผม
อืม จะเน้นไปที่บนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เห็นชัดป่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของเซียนเตี้ย
แข็งแข็งนี่ลีตัวนี้สูตรคำนวณเราบ่หลาย
แขนแขน
นะคะ
ก็ย้อนเพิ่
ครับผม
สูตรคิดคำนวณนี่สูตร
นได้บ้านสามหลังเนาะ
ครับ
อัดแน่นๆอัด
สูตรคิดออกมาแล้ว
มันมีสอง
เต็ม
ได้บ้านได้รถได้
ชุดนะ
ๆเดี๋ยว
ที่ดินได้เนาะเซียนเนาะ
เดี๋ยวจะเทียละน้อยๆ
ครับผม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเซียนเตี้ยโดนโดนพอกันเทียหนึ่งปาดโท
โดนๆพ้อกันเที่ยหนึ่ง
สามโตนี่มันหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะเน้นบนเนาะ
ครับ แม่นครับผม
อืมขึ้นมาคักแต่เนาะ
คันผู้ใดบ่มักนำก็จับสามตัวไปเล่นก็ได้นะครับผม คันผู้ใดบ่มักนำที่ว่าจับออกมาสองตัวนะ
อืมเอาตามใจ
เอาลงอีกแม่เซียนเตี้ยมันบังหน้าเจ้า
ดึงออก ครับ
สามตัวมีแค่สอง
บ่เห็นหน้ารอๆเซียน
ครับ
หางนะคะ เอฟ ซี สำหรับตัวเลขสามตัวมีแค่สองหางเท่านั้น
ครับ สำหรับ สำหรับงวดมองหันจับตัวผิดนะพี่น้อง มันมีอยู่ชุดหนึ่งสองแปดห้าอิหยังนะที่ว่าบ่ได้จับให้เพิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้า เข้าเข้าตรงกลางนะครับผม
แม่นอยู่ เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
<laughs> บ่ได้จับ เสียดายอยู่คือกันนะครับผม
ว่า
สำหรับคนทุนน้อยนะครับเซียนเตี่ยเพิ่นวงกลมให้ด้วยครับเรือสำหรับแนวทางสามตัวนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับหกสี่สองนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับเซียนเพิ่นวงกลมให้สาม สามโตวนะครับจะมีหกเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับตัวกันห้ามตัดทิ้งหกหนึ่งและเก้าสี่นะครับ
ครับ
อ่า
อืมคนคนทุนน้อยนะคะ เอาสี่สองหนึ่งเก้า
งบน้อยทุนน้อยครับหน่อยทุนหน่อย
หน่อยทุนหน่อยพี่น้องไป
พ่อก็บอกเราไปอาดหลาดเลยบัดที่
อย่าแม่งแต่ลุกตนเล่าเด้
ได้
นี้ถาม
ปล่อยเรานำ
แล้วไปอาดลานะคะ
ให้หมู่เลยบัดนี้
พี่น้องเป็นแนวทางพี่น้องนะคะ สูตรนี้คือ เอ่อสูตรที่มีโชคนะคะไผยังบ่มีบ้านก็คือไปซื้อไปซื้อบ้านแล้วเนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับผม งวดว่างหันคันซื้อเบิดทุกตัวนี่ก็ได้ครับผมงวดว่างหันน่ะ
นะคะ อ๋อแม่นแม่นแม่น
เพราะว่า ลงไปอยู่แต่ว่าได้ตัดออก ในชุดสามตัวนะครับผม
ค่ะ นะเป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี
ขอบคุณเซียนเตี้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ